ความเดิมจากตอนที่แล้ว ดวงอาทิตย์ได้ตั้งศาลขึ้นเพื่อหยุดความขัดแย้งระหว่างดวงจันทร์และดวงดาว อย่างไรก็ตามขณะที่ดวงจันทร์เสียเปรียบอยู่นั้นเขาก็ได้เปลี่ยนตัวแทนเป็นดวงจันทร์จากดาวพฤหัสมาสู้ในชั้นศาลแทน แกนีมีดและยูโรปาพวกเขาจะคว้าชัยดวงจันทร์ได้หรือเปล่าหรือจะนำความพ่ายแพ้ให้พวกเขา
แกนี่มีดยูโรปาพวกเธอทั้งสองจะเป็นตัวแทนของดวงจันทร์และจะพูดอย่างสัตย์จริงใช่ไหม
เราขอให้คำมั่น
งั้นเราอนุญาตให้เปลี่ยนได้ มาต่อกันเลยกับศาลระบบสุริยะ แล้วจากที่ฉันได้ยินทั้งหมดการต่อต้านของดวงจันทร์เริ่มจากที่โลกพูดไม่ดีใส่ไททันที่เกิดจากความไม่สบายใจของเขาทำให้ไททันวางแผนแก้แค้นเหรอ
นั่นก็ไม่ถูกเท่าไหร่
ขออนุญาตนี่เป็นการบอกเป็นในว่าคำให้การของดาวพุธผิดพลาดนะ
เราจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีมากกว่านั้นที่ทุกคนจะรู้และเป็นเรื่องใหญ่และก่อนที่การต่อต้านจะบานปลายอีก
และเราเชื่อว่าคุณควรจะระวังตัวเองด้วยก่อนที่เราจะพูดต่อ
ได้เรื่องได้ราวแล้ว
ใช่ได้เรื่องโอเค ไหนลองเล่ามาสิดวงจันทร์
ยินดีเลยงั้นจากที่เราเจอกับโลกมาไททันค้นพบว่าตัวเองมีศักยภาพมากพอที่จะอุ้มชูชีวิตเหมือนกับโลก
ฉันคิดว่าฉันเจอ สิ่งมีชีวิต บางประเภท
ฉันมีสิ่ง มีชีวิต
ดวงจันทร์มีชีวิตด้วยเหรอ
ตามจริงดวงจันทร์หลายดวงต่างมีน้ำในพื้นผิวของเขาฉันยูโรปาคาลิสโตแม้แต่เอนเซลาดัสกับไททันดวงจันทร์เรามีสมรรถภาพที่มอบชีวิตดีกว่าดวงดาวเพราะงั้นการต่อต้านไม่ใช่เพื่อความแค้นแต่มันเป็นการป้องกันตัว
การป้องกันตัว
ใช่ไททันและดวงจันทร์ของดาวเสาร์รู้ว่าวงแหวนของดาวเสาร์คือเศษซากของเหล่าดวงจันทร์ที่ถูกทำลายไป
ผมขอค้าน
ใช่เราขอค้าน เราค้านเรื่องอะไร
เรื่องที่ดาวเสาร์ทำลายดวงจันทร์ตัวเองนั่นเป็นแค่ทฤษฎีไม่เคยได้ถูกพิสูจน์มาก่อน
ต่อให้เป็นการคาดการณ์แต่ก็เป็นไปได้ที่ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงและดาวเสาร์บังคับให้พวกเขายกโทษให้
ถ้าเกิดว่าทุกคนยกโทษให้กับฉันเราก็จะอยู่ด้วยกันได้และฉันก็จะไม่กลืนกินพวกนาย
คือจะให้เรายกโทษให้นายไม่งั้นนายฆ่าเราเนี่ยนะนั่นเรียกตัวเลือกเหรอ
เดี๋ยวฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นเอนสลัดหน้า
ชื่อของฉันคือเอน
นี่พวกพอได้แล้ว แน่นอนเราให้อภัยนายดาวเสาร์
โอ้ขอบคุณนะไททันใจดีจริงๆเลย
ดาวเสาร์นายทำลายดวงจันทร์เพื่อสร้างวงแหวนเหรอ
จนถึงตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนพวกเขาฉันไม่อยากให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ยกโทษให้ฉันน่ะ
มันไม่ง่ายอยู่แล้วสำหรับดาวก๊าซยักษ์จอมขู่เข็นที่จะพูดว่าไม่
ฉันรู้ฉันขอโทษเอนเซลาดัส
เดี๋ยวคุณเรียกเขาถูกเหรอ
ใช่ฉันฝึกมานานเลยไดโอนี่
เขาเรียกเธอถูกด้วย
แอะแฮมเราอยู่ระหว่างการพิจารณาศาลนะ เรายังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมการปฏิวัติดวงจันทร์มันถึงได้เป็นการป้องกันตัว
นั่นเพราะว่าพวกเราส่วนใหญ่เล็กกว่าดาวเคราะห์ พวกเขาแทบไม่รู้สึกถึงเราเลย ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดวงจันทร์ของเขาชื่ออะไรกันบ้าง และถ้าเราต้องเจอกับพวกเขาแบบว่า คุณรู้ไหมว่ามันเป็นไงตอนต้องเจอกับวัตถุอวกาศที่ใหญ่กว่าตัวเองขนาดนั้นน่ะ
ยูโรปา เขาคือวัตถุอวกาศที่ใหญ่สุดในระบบสุริยะ เขาจะรู้ได้ไง
ดูหน้าเขาสิ เขาต้องเข้าใจอะไรบ้างแหละ
โอ้ ถูกของเธอนะ
โอเค งั้นเปลี่ยนประเด็นนะ ดาวพุธ นายบอกว่าโลกได้แสดงกิริยาที่ไม่ดีต่อดวงจันทร์ ช่วยอธิบายได้หรือเปล่า
เฮ้ย ขอโทษที่ต้องขัด
เรามีเรื่องจะประกาศ เรามีตุ๊กตาใหม่ออกมาแล้ว
แล้วเราก็มีสินค้าอื่นๆของ solarballs วางขายเช่นหมวกนี่ หรือเชิ้ตนี่ หรือแก้วกาแฟใบนี้ เอาและที่เราขายทั้งหมดทำด้วยวัสดุคุณภาพสุดๆ เฮ้ย ฉันอยากจะพูดอันนั้น มันจุดขายฉันเลยนะ ไม่เอานะฉันยังไม่พูดอะไรเลยโอเค
และที่สำคัญทุกการสนับสนุนของทุกคนล้วนมาช่วยงาน animation ของเราให้เราได้ทำวิดีโอแบบนี้ได้ เช่นคุณที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ไง
เพราะงั้นอย่าลืมสนับสนุนร้านเรา และรับชม solarballs กันด้วยนะ และ นั่นแหละ เจอกัน
โลก นายไม่ต้องบอกก็ได้นะ ถ้าเกิดว่านาย
ไม่เป็นไร คือหลังจากที่ฉันพูดไม่ดีใส่ไททันเพื่อนๆก็เริ่มห่างเหินฉันกันหมด เยี่ยม เพื่อนสนิทของฉันตอนนี้เกลียดฉันกันหมดแล้ว
พวกเราไม่ได้แย่เหมือนกับนายสักหน่อย
ดาวอังคารเดี๋ยวสิ
เราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ถูกไหม
เป็นสิ เราเพื่อนกัน ฉันต้องมีนายนะดาวศุกร์เพราะนายทำให้การโคจรของฉันนิ่งและอยู่ได้แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ ขอร้อง ฉันอยู่ดวงเดียวไม่ได้ ฉันมารู้ว่าต้องมีอะไรที่ฉันผิดไป แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องรับมือยังไง ฉันเลยยอมแพ้และพาตัวเองเข้าหาดวงอาทิตย์
ฮะ
โลกโอ้ไม่นะ
ไม่เอานะ
ฉันไม่เคยรู้เลย
ฉันรู้สึกแปลกแยก ไม่รู้จักคิดและเลือกทางที่งี่เง่า อย่างเดียวที่ทำให้ฉันเปลี่ยนใจ เพราะดวงดาวกับดวงจันทร์หยุดฉันไว้ หลังจากนั้นฉันเลือกที่จะพอกับการจมปลักและหยุดต่อต้านสักที ขอบใจนะพวก ทั้งที่ฉันเคยทำเรื่องโง่ๆไป และก็อีก
ไม่ใช่งั้นหรอก ทุกคนต้องดีใจที่นายกลับมานะ
ฉันรู้แล้วล่ะ ฉันว่าฉันต้องขอโทษดาวอังคารกับดาวศุกร์แล้ว ไททันฉันผิดเอง เพราะลึกๆแล้วฉันชื่นชมนายที่นายเจ๋งมากๆเหมือนกัน และฉันกลัวว่าฉันจะเสียเพื่อน ถ้านายเหมือนฉัน ฉันไม่รู้ว่าถ้าเราเป็นเพื่อนกันจะเป็นยังไง แต่ฉันอยากเป็นเพื่อนกับพวกนายนะ ถ้าพวกนายให้โอกาสฉัน
ความจริงคือที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกิดจากดวงจันทร์ที่ไม่ทัดเทียมกับดวงดาว และเป็นเหตุที่ฉันมาพูดไม่ใช่แค่เป็นตัวแทนแต่เพราะฉันไม่มีดวงจันทร์และขนาดของฉันเล็กสุดด้วยฉันเข้าใจพวกดวงจันทร์ฉันเหมือนกับพวกเขาก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยถูกชวนให้เล่น Space Poker เลย ทำไมใครรู้และคู่ฉันในศาลนี้ ดาวศุกร์ก็เอาแต่พูดเหยียดฉันเพราะว่าฉันตัวเล็กฉันเข้าใจว่าการได้เจอดาวตัวใหญ่กว่าอยู่ตรงหน้ามันเป็นยังไง
พวกเฮ้ยแกอยู่ฝ่ายไหนกันแน่
แต่ด้วยอะไรผมเข้าใจความตั้งใจของพวกเขาแต่ว่าผมไม่ยกโทษให้กับเขา
ช่วยขยายความได้ไหม
การกระทำของดวงจันทร์มีรายงานทั้งหมดดังนี้ข้อ 1เขาจู่โจมดาวอังคารและดาวศุกร์ส่วนข้อ 2เขาฆ่าสิ่งมีชีวิตของโลกไป
และใครอยู่เบื้องหลัง การกระทำพวกนี้เหรอ
ตัวแทนของดวงจันทร์ที่อยู่ตรงข้ามพวกเราแกนิมีดกับยูโรปา
แกนี่มีดยูโรปาพวกเธอคิดเห็นยังไงกับข้อกล่าวหานี้เธอสองดวงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังจริงหรือเปล่า
ใช่เราเอง
เดี๋ยวไม่ปฏิเสธเหรอ
ที่รักถ้าเกิดว่า
ลงโทษเราเหรอในอวกาศนี่ปิดอะไรใครก็เห็นแกนิมีด
เราทำเองและใครก็รู้
เล่าเรื่องจากฝั่งเราให้เขาฟังบ้างสิ
โอเค
ฉันอยากฟังคำอธิบายจากพวกเธอทั้งสอง
ก็สำหรับฉันฉันอยากจะเป็นผู้นำมาตลอดฉันเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่สุดและฉันเฝ้าดูดาวพฤหัสตลอดและบางทีก็คิดว่าแย่จังเลยแฮะ เพราะรู้ดีว่าตัวเองจะไม่มีวันเป็นแบบดาวพฤหัสได้
ฉันว่าทุกดวงต่างมีจุดที่ไม่สบายใจกัน
ฉันกำลังรอฟังคำอธิบายจากพวกเธอทั้งสองดวงอยู่
ตอนเจอกับไททันฉันเห็นโอกาสที่จะเป็นผู้นำที่ฝันอยากจะเป็น เขาคือดาวที่ฉันจะเป็นเพื่อนกันได้และทำอะไรให้ระบบสุริยะได้ และตอนที่รู้ว่าไททันถูกโลกพูดไม่ดีใส่ฉันก็คิดแผนนั้นขึ้นมาคือทำร้ายโลก
แล้วไททันเกี่ยวอะไร
ไททันเขาอ่อนแอและแค่อยากสนุกแผนของเขาที่คิดว่ามันดีแน่ๆมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเราต้องสร้างจุดยืน
แต่ทำไมต้องทำร้ายดวงดาวด้วยชีวิตล่ะ
ถ้าในอดีตดวงจันทร์ถูกทำลายโดยดาวเคราะห์และดวงจันทร์เกิดสร้างชีวิตงั้นเรากำลังพูดถึงอีกพันล้านสายพันธุ์ที่ถูกทำลายโดยน้ำมือของดาวเคราะห์แล้วแบบนี้เราต่างกันยังไง
ฉันรู้ว่ามันง่ายนะที่ชี้ว่าเราไม่ดีแต่เราแค่ป้องกันตัวกันเท่านั้นเอง
แล้วทำไมเราต้องคิดว่าพวกนั้นแคร์เราด้วยทั้งที่พวกนั้นก็ทำเหมือนว่าเราต่ำกว่ามาตลอดมองเราเป็นเด็กเอ่ยลืมชื่อพวกเราเอ่ย หรือมุกทำลายล้างพวกเราเอ่ย หรือแม้แต่ซ่อนความลับกับเรา
และทำไมต้องทำร้ายดาวอังคารและดาวศุกร์ด้วยล่ะ
นั่นเป็นความคิดของฉัน
ยูโรปาเดี๋ยว
เราอยากได้พวกเขาเป็นพวกแต่ทุกอย่างมันกลับกัน เราเลยต้องทำร้ายพวกเขา
จะมาด้วยหรือเปล่าหรือจะตายเพื่อปกป้องโลก ฉันว่านายรู้คำตอบเรานะ
ใช่ แน่จริงก็มาสิ
แล้วแต่นะ จูจอง
แล้วยังไงทำลายพวกเขาเหรอ
นี่คิดจริงเหรอว่าหินพวกนั้นทำลายดวงดาวได้มันมีแค่ผลกับพื้นผิวแต่ไม่ถึงขั้นทำลายพวกเขา
ถ้าจะสร้างความเสียหายให้กับดาวศุกร์หรือดาวอังคารเราต้องมีอุกกาบาตขนาด100 กว่ากิโลเมตรและยิงมาด้วยความเร็วที่มากพอที่จะทำให้พวกเขาแตกได้
หินตามแถบดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่ก็มีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากและเรามั่นใจว่ามันเล็กและใช้โจมตีได้ ถามดวงจันทร์ได้เลย
งั้นก็แปลว่ามีเจตนาทำร้ายพวกเขาสินะ
ใช่ พวกเขาขัดขวางแผนการโจมตีโลกของเรา
นั่นเป็นข้อแก้ตัวที่ดีแล้วจริงๆเหรอ
ขอร้องไม่เอาแบบนี้สิ
แกนิมิด
นายยิงเปลวสุริยะใส่ทุกดวงในระบบสุริยะนายควบคุมทุกอย่างด้วยกรอบเผด็จการเพราะนายตัวใหญ่สุดและทุกดวงในนี้ตัวเล็กกว่านายพวกเขาถูกบังคับให้อยู่ด้วยกันและใช่เราแสดงออกมาเพราะเราแปลกแยก และหลังจากที่นายทำกับดาวเคราะห์ที่ผ่านมาสาบานได้เลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นซ้ำ ดวงดาวจะออกมาลุกขึ้นต่อต้านนายบางทีในเร็ววันปีหน้าหรือหลายทศวรรษและก่อนที่นายไม่เหลือไฟและกลายเป็นแค่ดาวยักษ์แดงจำคำฉันไว้เลยเราทุกดวงจะหันหลังให้นาย
ฉันได้ฟังตัวแทนมามากพอแล้วกลับเข้าที่ของตัวเองได้ ดวงดาวพวกนายได้ทำกับดวงจันทร์เปรียบเสมือนเป็นสิ่งที่ต่ำต้อยและการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ได้แสดงถึงสายสัมพันธ์กับทุกดวงและเราไม่อยากเห็นอะไรอีกเช่นการปฏิวัติดวงจันทร์อีกครั้งแบบนี้มันจะดีกับทั้งสองฝ่ายเข้าใจนะ
แน่นอนเราเข้าใจหมดแล้ว
ขอบคุณดวงอาทิตย์
พวกนั้นทำได้อย่างสุดท้ายแกนนิมีดยูโรปาฉันรู้ถึงความตั้งใจของพวกเธอและฉันจะไม่ให้พวกเธออยู่ในระบบสุริยะอีกต่อไปพวกเธอทั้งคู่ถูกเนรเทศออก
อะไรนะ
เดี๋ยวดวงอาทิตย์ฉันว่าแบบนี้มันเกิน
ดวงอาทิตย์ถ้าเราออกไปเราไม่มีผลกระทบกับการโคจรของดาวพฤหัสใช่ไหมใช่ไหมพี่ใหญ่
ฉัน
ดาวพฤหัสไม่เอานะ
บอกเรื่องวิทยาศาสตร์สิดาวพฤหัสดวงอาทิตย์จะได้รู้
<laughs> เอาสิงั้นดาวพฤหัสช่วยบอกเรื่องวิทยาศาสตร์หน่อยสิ
ทั้งสองคนฉันขอโทษต่อให้พวกเธอไม่อยู่การโคจรและการหมุนของฉันในระบบสุริยะก็ไม่มีผลอะไรไม่มีอะไรเปลี่ยน
งั้นช่างเรื่องวิทย์ไปก่อนถ้าเราผิดไปเราเองเราก็ช่วยแก้ไขได้เราได้พยายามก็ยังดีขอร้องพี่ใหญ่นี่เราไงเอทีม
นี่นายไม่เคยทำพลาดเลยเหรอ บางอย่างที่นายอยากได้กลับมาน่ะ
ฉัน ฉัน
ดาวพฤหัสเขาเดิมทีก็เป็นดวงดาวที่ซื่อๆอยู่แล้ว แล้วไงถึงได้สงสัยในตัวตนของเขากัน
ดวงอาทิตย์ฉัน
ออกไปซะทั้งสองออกไปจากระบบสุริยะของฉันเดี๋ยวนี้ แกนิมิด
ฉันดีใจนะที่ได้เจอนายไททัน
เฮ้ยหวังว่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะ อย่าลืมไป pre-order ของจาก Solar Ball Store กันนะ ก่อนที่พวกมันจะหมดไป โอเค เจอปืน
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร